วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมแม็กแจ็คสตาร์ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกเช่นเคยนะ ตอนนี้เราเจอห้องคนไม่ตึงนะครับ กดช่วงเช้านะ แต่ว่าช่วงนี้คือแม่งหนึ่งยากพอสมควรเลยนะเนี่ย เอาจริงอุ้ยโหเซตนี้ เรียบร้อยเซตสุด เซตยุคเก่ามาทุกคน คือ ผมจะใช้คิวเลนแบกคือปกติเขาจะใช้นอร์แมนแบกใช่ไหมแต่ผมใช้คิวเลนแบกไปก่อนนะ เวลาได้คิวเลนแบกก่อนส่วนใหญ่ได้ของดีนะครับ โอเค ไม่มีใครมีฟอร์เรนในมือเลยผมว่าคิวเลนเราน่าจะกูดนะตานี้นะครับ โอ้โหคีย์ใหญ่เซ็ต คิวเลน2ดาว นี่ผมเล่นสู้นะครับคีย์ใหญ่ผมยังไม่ใส่คิวเลนถ้าคิวเลน2เราจะใส่คีย์ใหญ่ อันนี้ที่ผมดูมันยังไม่มีใครมีฟอร์เรนติโนผมเลยคิดว่าแบบนี้น่าจะโอกว่านะครับ ประมาณนี้แหละกำลังสวย ไปต่อง่ายอะไรง่ายนะแบบนี้นะ เจออะไรเนี่ยเซลูบะเซเล อีเลบัส น่าจะชนะนะครับเพราะว่าไอตัวนี้แข็งมากเลยแล้วก็เรายัง เนี่ยเห็นปะเล่นง่ายเลยสบายๆตัวแท้งเราแข็งนะครับ คนเล่นสู้1 2 3 4 5 6คนเล่นสู้6บ้านเลยออกมาเดี๋ยวนี้ มีแต่คนโหดๆซะด้วยนะเดี๋ยวนี้นะครับ อย่างนี้เราก็ว้าวุ่นเลยดีครับ ชึบชึบ ต่อไปขอเจอคนไม่ลงตัวนะถ้าเราโชคดีเราจะเจอคนไม่ลงตัวแต่ถ้าเราโชคร้ายอาจจะเจอนะครับถ้าเจอก็อาจจะแพ้นะเพราะว่าตอนนี้เริ่มเห็นคิวเลน2ดาวเยอะแล้วนะครับแล้วผมดาวเดียวด้วยแล้วตัวแบกผมเป็นไฮยาเตะ คิดว่าน่าจะโดนแหละ แบบเนี้ยน่าจะไม่รอดนะ โอเคโชคดีจัดเลย อุ้ย โอ้ตอนนี้โชคดีมากทุกคนแม่งเจอคนไม่ลงตัวเย้ยไม่งั้นงอมสึเลยครับบ้านคิวเลน2ดาวเยอะนะเราอาจจะต้องเปลี่ยนคีย์ใหญ่ไปให้คิวเลนเราแล้วนะครับเพราะว่าผมว่าใส่คีย์ใหญ่ให้ไฮยาเตะแม่งคงไม่ได้ตีอ่ะโดน2ทีก็คงไปแล้วนะ โดน2ทีน่าจะไปไวนะครับ โอ้โหแต่ไฮยาเตะ2อ่ะดิ โอเค แบบนี้ก็ได้ครับไม่ได้เสียใจโอเค ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คงต้องกัดฟันเล่นไปอย่างเงี้ยแหละ รอบเนี้ย เล่นเป็นคิวเลน2ตัวนะครับต้องการ damage นะเฮ้ยหรือเอามวยดีวะ มวยมันก็ one turn มันก็งัดแรงเหมือนกันนะมวยอ่ะ โอ้โหดวงดีจัดทุกคน ไม่เจอคนลงตัวเลยว่ะโอ้ถือว่าใช้ได้นะครับรอบนี้เก็บ stack ไปแบบงามๆเลยนะ easy easy ครับ easy easy ได้ยอน ยอนก็น่าเล่นอยู่ ยอนน่าเล่นอยู่ครับ ขึ้นมาก่อน ตอนนี้เล่นยอนได้เพราะว่าผมว่ายอนมันยังจำเป็นอยู่ไฮยาเตะโอเคเก็บไฮยาเตะ คือตอนนี้ไม่ได้อาจจะเล่น6 carry นะครับเดี๋ยวขอดูรูปเกมไปก่อนไม่ได้เล่น6 carry มานานมากแล้วนะคิดว่านานมากแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีคลิป6 carry เลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามีโอกาสที่เราจะทำ6 carry ได้บ้างไหมนะ เดี๋ยวนี้คนแม่งเล่นกันเก่งนะเล่น6 carry นี่คือโดนบ่อยจัดอะ โอเคโหตานี้แม่ง ทำไมรู้สึกว่าตัวมันจะให้เราไปเล่น carry วะทุกคน สีเนี่ยออกหมดเลยโลหนึ่งทีแล้วกันชึบ ต้องการตัวแทงนะ ยอแล้วกัน ประมาณนี้ ไอ้พวกนี้ผมขายเลยแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าไม่น่าได้เล่นแล้วเก็บแค่ไฮยาเตะพอเผื่อเล่น3ดาวอะไรแบบนี้นะครับของมันไปทางยอนแล้วอ่ะเราไม่อยากต่อต้านอยู่แล้วนะของมายอนก็เล่นยอนครับแต่ว่าถ้าเจอบ้านนอร์แมนไม่ค่อยดี ต้องวางตัวหลบหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน คิดว่าวางตัวงามๆแล้วนะแบบนี้นะ วางตัวสวยๆงามๆแล้วนะครับ โอ้โหสวยจัดเลยว่ะอันนี้คือวางตัวแก้ได้แบบว่า professional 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 เลยนะ เรียบร้อยครับผมไปกันต่อเพื่อนๆตอนนี้จะได้เล่นไหมเนี่ย6 carry 3กัน โอ้โห เฮียโบเคนกับ อ่ะสมุดเขียวก่อนเรามีไฮยาเตะแล้ว สมุดเขียวก่อนสมุดเขียวก่อนอันนี้เอาออกเล่นเป็นกันเวทเพราะว่าเดี๋ยวเราได้ แวนใช่ไหมจะได้เล่นแบบ อาจจะ4 carry 2กันเวทอะไรเงี้ยก็เล่นได้ไง เออพูดยังไม่ทันขาดคำมาเลยโลหนึ่งที คิวเลน2ดาวก็ได้เล่นอยู่ กันเวท work ป่ะวะคิดว่า work แหละมีกันเวทมาเพิ่มมัน ทำไมมันจะไม่ work วะมีกันเวทมาเพิ่มนะทุกคน work อยู่แล้วล่ะอันเนี้ย ขาดอะไรมั้งขาดฟินิกขาดรูขาดเทลนั่นได้อยู่แหละ ตอนนี้ไม่ได้ส่องเลยว่ามี broken หรือเปล่านะครับ แอบเสี่ยงเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่ามี กันเวทก็หรูแล้วมั้งตอนเนี้ย สวย มาแล้วว่ะคอมโบเทพอันนี้คือผมค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปนะทุกคนนะ โลทีอุ้ยเฮีย คิวเลนจะสามทุกคนไม่ใช่คิวเลนดิไฮยาเตะเฮียผมหลอนจัดเลยช่วงนี้ ขายดี เลือดร้อยด้วย ตานี้เต็มปากเต็มคำเต็มซัมเต็มซาเต็มเซเต็มโซเต็มซาเต็มเกนี่ ลงไฮยาเตะไปอีกตัวหนึ่งครับเอาไม่ได้นี่ว่าเฮียคอมโบไม่ได้ครับกันเวทไม่ได้นะขอชนะอีกตาหนึ่งจบเลยทุกคนขอชนะอีกตาหนึ่งจบเลย ไฮยาเตะโหดๆอย่างเงี้ย เตะโหดๆแบบนี้ขออีกทีได้ไหม โอเค เจอบ้านนี้พอได้อยู่นะ โอเค โอเคโอเคแวนได้เล่นแบบนี้ได้เล่นโลทีหนึ่งได้ปะปิ้ว ได้รู้ ไอ้ตัวนี้ โอ้ตานี้แม่ง ใช้ได้เลยอ่ะถ้าได้ไฮยาเตะ3ดาวนี่ใช้ได้เลยครับ นี่แม่ง แอบอึดอัดเหมือนกันนะแอบอึดอัดเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น โอเคน่าจะพอได้อยู่ เจอบ้านไฮโอ้โหเจอบ้านยากด้วยกู โอ้ เออ เออ โอ้เฮียนิดเดียวเอง ทุกคนเซ็งว่ะเฮียเอ้ยนิด โอ้ย งอมสื่อ อีกแค่นิดเดียวไอ้เฮียเอ้ยถ้าผมชนะผมเลือดร้อยยาวๆเลยไม่เป็นไรครับตอนนี้เราตัดสินใจเล่น4 carry แล้วมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะเล็กน้อยนะครับ โอ้โหตานี้แม่งอะเฮือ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 เลย โอ้ยจุกๆเลยตานี้ โอ้ซอยเลือดด้วยยอแล้วกันเผื่อเจอสะท้อนจะได้ฮิวเลือดได้ครับ เผื่อเจอสะท้อนจะได้ฮิวเลือดได้นะสบายๆครับ 6 carry ต้องเข้าจริงๆว่ะฟินิกกับเทล ไฮยาเตะ3ดาวเนี่ยน่าจะกูดอยู่ แต่หาไฮยาเตะ3ยังไม่เจอก็เลยงงๆว่าไปอยู่ไหนหมดวะตัวเจอ เล่น4 carry ไปก่อนนะครับไฮยาเตะผมว่าโอกาสเจอตัว1ดาว 19% มันเริ่มน้อยแล้วไงผมไม่ได้ roll หาตั้งแต่แรกไง โบเคนรอบนี้มีไหมเช็คก่อนครับ โบเคนไม่มีเลยถือว่าตานี้เล่นได้โอเคมากเลยนะถ้าเกิดไม่มีเลยอะครับ หายอน2หาเทลคิดว่าน่าจะเล่นง่ายครับไฮยาเตะจะ3อีกด้วยนะครับ น่าจะ E 4 E นะตานี้นะ E 4 E เลยนะครับ น่าจะ E 4 E โอเค carry แพ้ว่ะพอแพ้รอบนึงแม่งแพ้ไม่หยุดเลยตานี้โอ้ชีวิต โอ้โหดับงอมไปดิ งอมสื่อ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 ไปเลยตอนนี้
วันนี้
โอ้ my god ตัดเลือดยอนโอ้โหของดีเพิ่งจะมาครับทุกคน โอเคตัดเลือดยอนนะตานี้ โอเค โลที โอ้ผมว่ามันยังดีไม่พอว่ะทุกคนตาเนี้ยผมว่ามันเหมือนยังขาดกิมมิกอะไรเล็กๆน้อยๆไปหน่อยอะสำหรับผมนะคือมันไม่มี broken กันจริงเว้ยแต่ว่าปัญหาของเรามันคืออะไรวะเนี่ย ปัญหาของเรามันไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคนมันมีอะไรที่มันแย่กว่านั้นหน่อยเนี่ย อันนี้ผมวางตัวแบบไม่ได้ขยับเลยนะ แต่ว่ามันแพ้ทางว่ะตอนเนี้ย คิวเลนสร้อยเลือด กูดอยู่ โอ้โหสวยจัดเลย สวยจัดเลยครับ สวยจัดสวยจัดเรียบร้อย อีสีอีสี มากลับมาชนะแล้วขอให้ยาเตะ3ได้ปะปล่อยดาวกระจายแรงๆหน่อยมา ให้ยาเตะ3ให้ยาเตะ3ขอให้ยาเตะ3ขอให้ยาเตะ3สาธุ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 ทุกคน โอ้โหไม่มีตัวเลยอะโลทินนะ อุ้ย มาแล้วไฮยาเตะ3ดาวของเราใส่สร้อยเลือดให้มาหน่อย โอเคโบเคนมีไหมขอเช็คก่อนนะ เช็คเพื่อความชัวร์ถ้าโบเคนไม่มีตานี้ถือว่า มีบ้านเดียววัดใจเลยถ้ามีบ้านเดียววัดใจครับ ถ้ามันมีบ้านเดียวจริงๆต้องวัดใจเพราะว่าถ้าเกิดเราไปวางแบบตรงกลางมันเสียเปรียบหลายบ้านนะครับ ไฮยาเตะ3ดาวแล้วแม่งรู้สึกกระปี้กระเป๋ากระปู้กระป้านะ มา โอเคดูยอนยิงดิ ไอ้เหี้ยยอนโอ้โหแรงไปปะ โอ้แล้ว carry โอ้โหแล้วดูฮายาเตะ โอ้โหฮายาเตะแรงจัด โอ้โหตีธรรมดา โอ้โห ฮายาเตะ ไอ้เหี้ย3 ดาวยังเก่งเหมือนเดิมนะเนี่ยโอ้ my god ของแท้แบบนี้ของแท้ครับ2 ดาวสวย1 2 3กำลังคิดอยู่ว่าจะขายคิวเลนไหม ถ้าขายคิวเลนไม่รู้จะลงตัวไหนอ่ะผมว่าอย่าขายเลยดีกว่าครับถ้าขายแล้วเราไม่รู้จะขายตัวไหนอ่ะปล่อยไปดีกว่าตอนนี้ยังหาฟินิกกับเทลไม่เจอถ้าเจอฟินิกเทลเราจะเล่นเป็น combo 8 ตัวนะครับก็จะมี6 carry 2กันเวทนะแต่ว่าเกมนี้ผมว่าเราขึ้นเวลเร็วหน่อยจะดีกว่าหาฉีมาลงเล่นเซนคู่กับยอนจะเก่งกว่านี้ครับ โอเครอบนี้ไม่ได้เจอโบเคนคิวเลนไปล้วงหลังตัวนี้วิ่งขึ้นตรงนี้ ผมว่าฮายาเตะผมเอาเรื่องนะตอนเนี้ย ผมว่ามันเอาเรื่องอะดูดิ ดูดิ ดูดิเรียบร้อยไปดิโอ้โหโหดจัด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 2 ดาวสวยโลทีหนึ่ง โลทีหนึ่งก็ขึ้นเวลไปเลยครับตอนนี้ผมยังไม่มีตัวไหนที่ผมคิดว่าจะทำ3 ดาวนะ แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน หาฟินิก หาเทล คือผมว่ายอนอ่ะมันต้องใส่เป็นสร้อยเลือดแล้วเอาขี้ใหญ่ไปให้ฮายาเตะตีดอกเดียวแรงๆดีกว่าอันเนี้ยแต่เดี๋ยวรอมันสองดาวก่อนครับ เดี๋ยวรอ2 ดาวก่อน โอเค โอ้โหมงกุฎก่อสะท้อนมงกุฎใส่ฮายาเตะได้ฮายาเตะ มันจะปาแรงไปปะวะทุกคนผมไม่แน่ใจมันจะปาแรงเกินไปหรือเปล่าแต่ใส่มงกุฎก็มันก็ดีกว่านะ ไม่เจอเลยว่ะฮายาเตะปะ โลดิฟินิก โล ได้เทล6 carry แล้วนะเนี่ยรอบเนี้ยก็เหมือนที่บอกไปเลยนะว่า ถ้าได้6 carry เราก็เล่น6 carry นะครับ6 carry 2กันเวทลงเป็นไอ้นี้ได้ตัวหนึ่ง โอเคก็เป็นตัวนี้แทง นี่อยู่หลังโอเคไฮเตะ ประมาณนี้นะครับ คิดว่ากู๊ด นะ ไม่รู้ว่ากู๊ดบ่ายหรือกู๊ดอะไรนะครับ สวยจัดเลยว่ะสวยจัดเลยว่ะสวยจัดเลยว่ะทุกคนบ้านนี้เรา6 carry 2กันเวทเรียบร้อยแตก สวยจัด เทลตันโอ้โหจบครับหลุดหลุดหลุดโอ้โหหลุด ตอนนี้คือหลุดเป็นฝูงเป็นฟางเป็นเฝง โอ้ยเฮีย6 carry เซตนี้ไอสัตว์ของแท้ ของแท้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  โอ้โหซับฟ้าใส่ตัวอะไรวะเนี่ย ซับฟ้าใส่ตัวอะไรวะซีเนียร์ปะ จริงๆถ้าได้ฉีมาจะดีกว่านี้ครับขายแค่ฉีแหละรอบเนี้ยถ้าได้ฉีสวยเลย เจอได้หมดทุกตัวตอนเนี้ยใครก็ได้เลยจริงๆ ลิกเตอร์โหเรียบร้อย3กันเวทดีกว่านะครับเน้นเป็น3กันเวทกู๊ดกว่าเยอะ พูดเลยว่ากู๊ดกว่าเยอะ สบายเลยอันนี้ขายยาวเลยครับ ยาวๆ6 carry ตานี้ลิกเตอร์จัดไปดีครับ ไม่ใช่ดิก่อนสะท้อนต้องใส่ลิกดิ โอ้โหเรียบร้อยไฮยาเตะตาดาวกระจาย หายหมดอ่ะตอนเนี้ยจริงๆดูทุกคนดูปลาดูปลาดูมันปลาครับดูมันปลาดิ ดูความ เรียบร้อยหลุดเป็นฝูงทุกบ้าน ใครจะเอาเราลงวะตาเนี้ยทุกคน3กันเวท6 carry จัดถึงขั้นโกงเลยนะเผลอๆยอน6 beat full set ยังสู้เราไม่ได้เลยนะเว้ยตาเนี้ย ยอน2อีกโลทีหนึ่งได้เทล2อีกยอนมาอีกโอ้โหเต็มเครื่องเต็มคำเต็มซัมเต็มซาเต็มเซเต็มโซ ตานี้แม่งโหดจัดโหดจริง แต่ไฮเตะ3ดาวผมก็ยังใช้มันอยู่นะครับตอนเนี้ย3กันเวทแม่งโหดจริงทุกคน3กันเวทแม่งโหดจริงไฮเตะใส่มงกุฎแหละดีแล้วเทลผมว่าถ้าเกิดยังไม่เปิด stun อะเล่นยังไม่ค่อยเก่งนะเอาแบบยิงตีธรรมดากายภาพไปก่อนครับ โอเค3กันเวทเจอช้างโอ้ easy ตาเนี้ย โอ้สบายอ่ะยิงช้างคือยิงแบบสบายๆทุกคนดูดิ เรา3กันเวทแข็งโป๊กอ่ะ เข้าปะดูดิ โอ้โหดูดิ โอ้ แตก โอ้โห งานถ้าไป6 carry มันเก่งอย่างวะทุกคน ได้ไม้อีกตัวหนึ่งโอ้โห โหดจัดเกินโอ้โหตานี้เดี๋ยวพอเราขึ้นเวล9ลงไม้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ทำบั๊กลงฉีโอ้โหหวานเจี๊ยบ ภาพเราแม่งชัดจัดๆตานี้ที่หนึ่งนอนมาครับ ที่หนึ่งนอนมาเลยนะเกมนี้ โอ้ย ลิกเตอร์เปิดใบ ลิกเตอร์โหดจัด โอ้โหดูเทลดิ ไอ้เชี่ยเทลเราแม่งตันสวยจัดเลยนะ ดูดิไฮยาเตะปล่อยดาวกระจายลูดคือไอ้เหี้ยโหดเกิน โหตานี้แม่งโหดจริงทุกคนมันบุกเข้ามาไม่ได้เลยมันฝ่าแนวผมเข้ามาไม่ได้เลยสักตัวครับตอนเนี้ย จริงๆมันฝ่าแนวรับเราไม่ได้เลยครับ โอ้ยอนมีโอกาส3ดาวอีกตัวหนึ่งนะเนี่ยถ้าเกิดบ้านอื่นไม่แตกกันก่อนนะครับคือผมไม่รู้ผมจะแพ้บ้านไหนอ่ะจะแพ้แค่บ้านฟอร์ซับเทนหรอก็ไม่น่าแพ้ปะตาเนี้ย โอ้มี3กันเวทมันโหดจริงทุกคนมันเวอร์อะเกมนี้คือเราเน้น damage แบบเราเน้น damage จ๋าเลยนะเกมนี้นะครับ ผมว่าต่อให้เขาเล่น carry 6บีก็สู้เราไม่ได้อะตอนเนี้ย ไฮเตะแม่งโหดจริงว่ะ โอ้ combo 6 carry ใครจะเล่นเล่นได้นะครับเก่งมากอันนี้คือผมแทบไม่ได้ขยับตัวเลยนะ วางตัวตามธรรมชาติเลยนะครับ นี่ขึ้นเวลโลยับยับได้เลยนะ ตัว3ดาวเรื่อยๆเลยนะครับแต่ผมจะเก็บเงิน40นะผมจะไม่เอาเงินไปใช้เยอะนะครับทุกคน มันคือ combo ที่ดีที่สุดของ carry แล้วนะอันนี้นะครับ ไฮเตะแม่งแปลกจริงว่ะ3ดาวแม่ง ตึงเลยอ่ะเคียวปะ ได้เคียวลงม้าครับ ใส่ม้าใส่สมุดเขียว แค่นั้นแหละไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะเกมนี้สบายๆไปเรื่อยๆครับ วิกเตอร์2ฟินิกซ์2อาโรอีกนิดนึง อันนี้ขายเพราะไม่ได้ใช้อันนี้ก็ขายเหมือนกัน โอเค อาจจะมียอน2ยอน3บ้างนะครับอันนี้ขายเลยไม่ได้ใช้หรอก ลิกเตอร์2สวยแล้ว ม้าใส่เคียวสวยแล้ว ม้าสร้อยเลือดก็ดีนะถ้าเกิดม้าเราไม่แตกอ่ะผมว่าบ้านอื่นน่าจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ ตัวแท้งสองฝั่งเราก็สวยนะไม่ได้แย่ครับ อ้าวไอ้เฮียโดนหลับเอ้า เฮ้ย เอาเฮียแล้วกูเวรกรรมซัมเบ้แล้วตอนนี้เฮ้ย โอ้โหเฮียแตกเหรอวะ โอ้โหหลุดครับทุกคนเหลือจะเชื่อ โอ้โหมาโดนหลับ ชิบหายแล้วงานงอกแล้วตอนนี้โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วครับ โอ้โหเฮียเจอบ้านนี้ทำไมสู้ไม่ได้วะ เฮียเทียนแม่งแข็งจัดเลยวะ เดี๋ยวก่อนนะผมขอเช็คก่อนบ้านโบกแตกไปยังวะ ถ้าบ้านโบกแตกแล้วเราไปเล่นเวแบบ ตัดเลือดเหรอตัดเลือดแล้วกันครับ ตัดเลือดยังโหดอยู่ เลือดไฮยาเตะกายภาพน่าจะแรงกว่า โบเคนมีป่ะถ้าโบเคนไม่มีผมขอวางมุมละ โบเคนไม่มีว่ะทุกคน ผมว่าผมจะไปวางมุมแล้วนะเกมนี้นะครับ ไม่ฉี่แล้วว่ะเฮียตาเนี้ย ยอนก็จะ3ผมวางมุมแล้วจริงไม่รู้แล้วครับใครจะอะไรยังไงกันไกลตะไบ กันไกลไข่ผ้าไหมอะไรผมไม่รู้นะตาเนี้ยผมเล่นตามที่ผมอยากจะเล่นนะครับ มาดิมาดิครับ3กันเวทนาคอสลำไม่เข้าหรอกจริง ก็ลำไปดินาคอสอ่ะ ก็ลำไปดิเออไหวเปล่าไฮยาเตะนะ โอ้เชียร์แล้วทุกคนสวยจัด สวยจัด ตันโอ้แตกหมดเลยว่ะเฮ้ยทุกคนผมว่าเป็นเรื่องแล้วว่ะ <laughs> ตาเนี้ย ไอ้เหี้ยสวยแล้วว่ะมามันไม่เก่งอ่ะทำไงดีวะ โอ้โห มาโดดสวยมาโดดอีกทีนึง ดึงเสมอไปก่อนแรกๆก็ดีหลังๆเริ่มมีประเด็นแล้วทุกคน ปึ๊บ มาสองยังดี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  รีแลกโอเค ไอ้เหี้ยลงฉี่ได้แล้วตาต่อไปทุกคน ขวาแล้วก็มีแล้วไอ้เหี้ยทำไมเราไม่ไหวแป๊บนึงนะ วางมุม ผมว่าวางมุมสวยแล้วนะยอนวางมุมเทวางมุม damage มันขาดตรงไหนไปวะ งง งงสัสๆเลยครับ แค่อยากให้เปต้าเป่าโดนเราก็พอป่าวะเกมเนี้ย แป๊บนึงนะ มารับตรงนี้อันนี้เดินขึ้นหน้าไป โอเคประมาณนี้แหละ เทนมันจะสายเข้ากลาง ยอนเซนมีปะยอนไม่มีเซนไอ้เหี้ยแตกเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะทุกคน เหี้ยผมแพ้ คืออะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ดีๆ โดด เสมอได้ไหม โหเหี้ยไม่เหมือนก็ขออย่าโอ้โหเหี้ยเจ็บว่ะทุกคน เฮ้ย6 carry เรา เหนื่อยแล้วเนี่ยตาเนี้ย โอ้ยเหี้ยเกมนี้เหนื่อยแล้วทุกคนเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยสัสๆแล้วตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยเลยอ่ะคือเหนื่อยไปเลยอ่ะเกมเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยลิเลียไหมไอ้สัตว์6 carry ดูทรงไม่กู๊ด เหี้ยลิเลียลิเลียออกเถอะ ไปอยู่ที่ประจำของเองเถอะ เกมเนี้ย แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยเจอบ้านนี้เราต้อง เอาเซนส์ม้าไว้อ่ะคิดว่า work แล้วก็เอาม้ารับเทน เอามารับเทน work สวยโอ้โหลิกเตอร์ลิกเตอร์เอาจัดลิกเตอร์เอาจัด เซนไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์ม้าโดดตายแล้วกูรอบนี้ โอ้โหตานี้ม้าแตกเหี้ยทุกคนผมแพ้เหรอวะ ผมเกือบแพ้ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นกับผม เฮ้ยเสมอเสมอเสมอม้าโดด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  เหี้ยบ้านนี้แตกปะวะ แตกดิแตกเลยครับโอเคครับผมเจอบ้านไอ้สเปกนะ โอ้เกือบแพ้ผมสู้บ้านสเปกไม่ไหว เดี๋ยวนะบ้านแป๊บนึงนะบ้านสเปก damage หลักมาจากเทน damage หลักเขามาจากเทน6 beat ม้าเทน6 beat ม้าเทนถ้าเกิดเราเอาม้าค้ำม้าวิธีเล่นคือเราเก็บยอนให้ได้ damage หลังเขาจะไม่มี damage หลังเขาจะไม่มี สร้อยเลือดไม่ค่อย work แล้วว่ะลิกเตอร์ก็ไม่ค่อย work ผมว่าตอนนี้จากที่ผมดูจากที่ผมดูนะ ผมว่าม้าใส่ซับฟ้าให้มันโดดรัวๆสร้อยเลือดอาจจะย้ายไปใส่เทลหรืออะไรอย่างเงี้ยฮายาเตะให้มันเก่งกว่านี้มันใส่ของได้3ชิ้นโอเค รอบนี้ถ้าได้บั๊ก ลงเป็น อาจจะลงเป็นลิเลียน่าอีกตัวหนึ่งแต่ผมว่าตอนนี้คือ เทนเขามันแรงเกินไปเทนเขามันแรงเกินไปผมว่าต้องเอาตัวแบกเราอะหลบเทนเว้ย ตอนเนี้ยตัวแบกเราต้องหลบเทนเอาตัวเลือดน้อยเช่นแบบ เลือดน้อยเช่นฟินิกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปวางไว้ตรงข้างหน้าให้มันสาดเข้าหลังเราไม่ได้นะ รอบนี้ได้แหวนด้วยก็อาจจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับเกมนี้ อาจจะเล่นเป็นลิเลียน่าน่าจะส่วนตัวผมว่าน่าจะ work กว่าตอนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าลิเลียน่ามันก็หาไม่ได้ง่ายนะครับ ขี่2ดาว เจอลิเลียครับแต่ช่องเต็มครับผมเกมนี้ ขยับตัวก็ไม่ได้ด้วยอันนี้ก็แล้วแต่หมู่แล้วแต่จ่าแล้วนะครับเกมนี้นะ แล้วแต่หมู่แล้วแต่จ่าแล้วแต่จายแล้วแต่ยายแล้วนะ ไม่น่าไหวว่ะทุกคนไอ้เหี้ยขยับตัวไม่ได้ไอ้สัตว์ซวยแล้วกู เทนมันสาดเข้าหลังอะดิแพ้แล้วตาเนี้ย โอ้ไหวเหอะ ไหวเหอะขอร้อง peace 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 โอ้โหเรียบร้อยทุกคน6 carry มาดิ หมาด้วย หมาสับฟ้าไอ้หนู มาดิ หมาสับฟ้าไอ้หนูสะบัดกระจูรอเลย เรียบร้อยแต่สมใจอยากไอสัตว์ตานี้เรียบร้อย GG ครับทุกคนครับไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะมันขยับตัวไม่ทันครับจริงๆมันต้องขยับไอ้อยากให้เทนสาดเราโดนเว้ยโหตานี้จบจัดทุกคน GG นะสู้สเปคไม่ได้นะสเปคโหดจริงนะครับก็ถ้าใครชอบ6 carry แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ คือ6 carry ไฮยาเตะแบกไม่ได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไปลงนะเจอกันนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ